สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการเริ่มต้นใช้ AI แบบเหมือนมีเลขาส่วนตัวกันค่ะ ปัจจุบันนะคะปฏิเสธได้เลยว่าการใช้ AI อะเป็นสิ่งที่ทุกบริษัทหรือทุกธุรกิจเริ่มนำมาใช้กันนะ โดย AI ปัจจุบันก็มีมากมายหลายอย่าง แล้วก็ในแต่ละ AI ก็มีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกัน โดยก่อนที่เราจะเริ่มใช้ AI นั้นส่วนใหญ่แล้วมักจะต้องมีการเริ่มเขียน prompt ก่อนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ตรงนี้แล้วกันนะคะ ก็คือ prompt คืออะไร prompt คือข้อความหรือคำสั่งจากผู้ใช้งานที่ป้อนลงไปเพื่อสั่งให้ AI ทำงาน เราจะป้อนข้อความลงไปที่ตัวช่องแชทของ AI ที่เราใช้งานนะคะ หลักการใช้งานของ prompt วันนี้ที่เราจะมาพูดถึง โดยที่เราจะสามารถทำให้ตัว AI นั้นกลายเป็นเพื่อนคู่คิดหรือเลขาส่วนตัวของเรา มีง่ายๆแค่ 6 ข้อเท่านั้นนะคะ ข้อที่ 1 ระบุวัตถุประสงค์ให้ชัดเจน การที่ AI จะตอบคำถามได้ดี ก็ต้องทราบวัตถุประสงค์ในการเขียนก่อน เช่น วันนี้นะคะเราจะเขียนเป็นช่วยเขียนบทความ 500 คำ เนื้อหาเกี่ยวกับการใช้ AI ในอุตสาหกรรมบริการ พร้อมยกตัวอย่างกรณีศึกษา ลักษณะการเขียน prompt อย่างนี้จะเป็นการเขียน prompt ที่ระบุวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ตัว AI สามารถตอบคำถามได้ตรงกับประเด็นที่เราต้องการมากยิ่งขึ้น มาต่อกันที่ข้อที่ 2 กันค่ะ ข้อแรกเราระบุวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนกันไปแล้ว มาข้อนี้เรามาเพิ่มรายละเอียดที่จำเป็นกันนะคะ รายละเอียดที่จำเป็นจากเมื่อกี้ที่เราเขียนไปว่าช่วยเขียนบทความความยาว 500 คำ เนื้อหาเกี่ยวกับการใช้ AI ในอุตสาหกรรมบริการ ตรงเนี้ยเราลองมาเพิ่มเป็นในธุรกิจโรงแรมขนาดเล็กไม่เกิน100ห้อง เน้นเนื้อหาเกี่ยวกับการให้ AI ลดจำนวนพนักงานต้อนรับในจุดเช็คอิน พร้อมยกตัวอย่างกรณีศึกษา การเขียนแบบนี้ใน prompt จะทำให้ลดการคลุมเครือในการตอบ แล้วก็จะได้ตัวข้อมูลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นลงไปอีกค่ะ ต่อกันที่ข้อถัดไปเลยนะคะ ต่อมาเมื่อเราทำทั้งสองข้อเสร็จแล้วก็มาสู่ที่โครงสร้างของ prompt ที่ชัดเจน การกำหนดโครงสร้างของคำตอบที่ชัดเจน ก็จะให้ตัว prompt เนี่ยมีแบ่งสัดส่วนที่ชัดเจนตามไปด้วยนะคะ เมื่อกี้เราเขียน prompt ออกมาแล้วนะ เราก็จะลองเติมลงไปว่าบทความตรงนี้เราต้องการมีจำนวน 3 ย่อหน้า ย่อหน้าที่ 1 แนะนำหัวข้อ ย่อหน้าที่ 2 อธิบายรายละเอียด และย่อหน้าที่ 3 สรุปเนื้อหา การทำแบบนี้จะช่วยทำให้ AI เนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ต้องการมากขึ้น แล้วก็มีการแบ่งสัดส่วนหัวข้อที่ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาที่ข้อที่ 4 กันแล้วนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นเอง ข้อที่4เนี่ยเป็นข้อที่เราจะเริ่มระบุสไตล์ของการทำงานหรือสไตล์ของการเขียนของเราเพิ่มลงไป ก็คือเป็นเรื่องของการระบุรูปแบบและสไตล์ที่ต้องการ การระบุรูปแบบหรือสไตล์ที่ต้องการเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ตัวข้อมูลที่เราได้จากตัว AI ออกมาเนี่ยให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เราจะเอาไปนำเสนอ หรือตรงกับสไตล์ที่เราชอบ เช่น เพิ่มลงไปใน prompt ว่าต้องการบทความเชิงวิชาการ โดยใช้ภาษาแบบเป็นทางการ หรือ ใช้ภาษาอบอุ่นเป็นกันเอง เพื่อนำไปเขียนในบล็อกของบริษัทเป็นต้นค่ะ มาจนถึงข้อนี้เราก็ต้องมีการระบุข้อจำกัดหรือขอบเขตนะคะ ซึ่งการระบุข้อจำกัดหรือขอบเขตก็คือการจำกัดการทำงานให้กับตัว prompt หรือตัดในสิ่งที่เราไม่ต้องการออก อย่างก่อนหน้านี้เรามีการระบุในเรื่องของตัวขอบเขตของคำที่เราอยากได้นะคะ เราระบุไปแล้วว่าเป็น 500 คำนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีส่วนที่เราไม่ต้องการ เช่น เมื่อกี้ก็คือเราระบุไปเลยว่าเน้นโรงแรมในจังหวัดท่องเที่ยว ไม่รวมกทมและปริมณฑลการกระทำแบบนี้ก็จะทำให้ตัวของ AI เนี่ยตัดในสิ่งที่เราไม่ต้องการ แล้วกำหนดขอบเขตในการเขียนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะ จาก 5 ข้อนั่นคือการเริ่มต้นการเขียนทั้งหมด พอข้อสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการทดลองและปรับปรุงระบบของ prompt นะคะ ก็ในการเขียน prompt นะอาจจะไม่สามารถเขียน prompt ที่ดีได้ตั้งแต่ในครั้งแรก หรือตัวคำตอบที่ได้มาจาก AI อ่ะอาจจะไม่ได้ชัดเจนหรือว่าตรงกับความต้องการของเรามากนะดังนั้นในข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือการที่เราจะมีการปรับปรุง prompt หรือเป็นการเพิ่มเติม prompt เพื่อให้คำตอบตรงกับความต้องการมากยิ่งขึ้น โดยการพิมพ์ prompt เพิ่มเข้าไปนั่นเอง อย่างเมื่อกี้นะคะ ถ้าเกิดเราได้ข้อมูลออกมาแล้วเรามีการติดตรงนี้นิดนึงเขายังพูดขยายผลไม่ชัดเจนนะเราอาจจะบอกว่าขอตัวอย่างกรณีศึกษาเพิ่มเติมอีก 5 กรณีศึกษาได้ไหมเนี่ยเราก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะคะเขาก็จะส่งรายละเอียดพวกนี้กลับมาให้เรา และนอกจากนี้จะมีที่อีกนิดหน่อยนะคะ ที่จะทำให้การคุยกับ AI ได้ง่ายยิ่งขึ้นก็คือตัว prompt เนี่ยไม่จะมีความจำเป็นที่ต้องจำกัดความยาวนะคะ เราสามารถเขียน prompt เพิ่มได้เสมอถัดมาก็คือเราสามารถคุยกับ AI ได้คล้ายๆกับการคุยกับคนปกติ ไม่จำเป็นต้องใช้ศัพท์ที่เป็นทางการหรือศัพท์ที่มีความยุ่งยาก แล้วข้อสุดท้ายนี้สำคัญมากเลยค่ะ AI ชอบคนพูดเพราะค่ะจะคะจะค่ะ เรื่องพวกนี้ใส่ลงไปใน prompt แล้วจะทำให้ได้ prompt ที่ดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ